กูทำยังวะ ก็สวัสดีนะครับ กับ Blox Fruits เจ้าเก่าเจ้าเดิม ใช่แล้วก็มาเพราะว่า กูจะได้หมัดก๊อตอยู่แล้ว แล้วก็เล่นโหด จะช้าฆ่ากูหรือเปล่า อย่าฆ่ากูนะเด้ออย่าฆ่ากูนะ ก็นั่งหาตังค์อยู่นะครับ ก็เดทผลโหดขึ้น เพิ่งกลับจากเรียนมาแล้ววันหยุด ก็เลยโคตรชิล ต้องเล่น Blox Fruits มาหา ผมก็จะไปหาเพื่อน ไอช่องเยี่ยนั่นว่า วิโรชนะพงษ์เอ้ยไม่ใช่ดิ วชิรวัตรเอ้ยไม่ใช่ดิ วัดเชี่ยอะไรนั่นแหละ เป็นชื่อจริงมันนะ พอดีไม่ได้เล่นนาน ก็เริ่มเออแล้ว ก็ฝันมากก็จะไปเล่นทางเบสบอลนะ ใช่กูเล่นเบสบอลเก่ง ไม่อยากจะโม้ครับ เกือบพูดครับฟู่แล้ว โอ้ยทุกคนเรียนเป็นไงมั่ง ปวดหัวไหม ถ้าปวดหัวมึงบอกมา ทุกคนจะรู้มันทรมานเพราะโคตรปวด ฟีฟ่า ตอนนั้นกูไม่ใช่เผ่าเงือกเหมือนตอนนั้นนะเฮ้ยจาน ใช่กูไม่ใช่เผ่าเงือกเหมือน ตอนนั้นกูไม่รู้นะกูได้ถ่ายคลิปไหมตอนที่กูใช้เผ่าเงือก เพราะว่าตอนนั้นกูก็ นั่งเล่นกับเพื่อนนั่งทำเผ่าเงือกแต่ตอนนี้เป็นเผ่าหมิงกูไม่รู้จะกูจะเปลี่ยนไปทำไมทางไหนที่ผลพากูไม่มีโอเคจบไหม ผมจะโคตรชิลใน Blox Fruits ทำไมทุกคนถึงถามว่ากูชิล ใช่ กูเลิกเรียนกูเลยชิล กูต้องนั่งเปิดหาคีย์สังเกตเนี่ย มันได้สังเกตไหมวะ มันน่าจะไม่ได้สังเกตนะ กูจะเข้าไปร้านมัน เพราะมันมุ่งหน้าไปทางโน้นกูจำได้ ไม่ได้กลับโลกหนึ่งหลายเดือนละ กูเริ่มจำไม่ได้แล้วเนี่ย ถูกทางเปล่าวะ เกมเครื่องกูไม่ค่อยได้ดีเท่า โถยเหี้ย ถูกก็เหี้ยดิ แต่กูเกือบถูก เฮ้ยกูไม่ได้ใช้เผ่าเงือก ไอ้หน้าเหี้ย เปิดให้สังเกตเช็ค ใช่ไอ้เหี้ยนั่นอะ KAO อะ มันโทรมาละทุกคนโอเคกูก็ไม่รับสายครับ กูจะบอกว่า ชีวิต อ้าวมึงจะออกเหรอ ทุกคนมันได้ออกไหม มันได้ออกไหมทุกคน เมื่อกี้มันคามุยไปแล้วอะ ช่างแม่งไปดิ ใส่หัวแม่งไป ใช่ มันกลับมา เมื่อกี้ใครสังเกตทันจะเห็น กูจะบอกว่าแม่งมันไม่ยอมตีแชง ใช่ มันเลเวลน้อย แล้วมันจะตีได้ไง เอาไอ้เหี้ย นี่ครับเครื่องผมค้าง ใช่ เครื่องผมค้าง กูเครื่องค้างมาก หลังจากที่กูไม่ได้ทำคลิปนาน เครื่องกูมันก็เหี้ยไปเลย กูไม่รู้นะว่ามันใช้มาเท่าไหร่ใครรู้มึงคอมเมนต์มาดี จะพีดฟุตไหม พีดฟุตกว่าแล้ว no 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 กูไม่ให้มึงหรอก ไอ้ไก่กูไม่ให้มึงหรอก มันคนบ้าอะไรเขียนร้านผิดวะโง่จัด พอดีคนแม่งอยากเป็นคนอังกฤษไงแต่กูอายุเด็กอยู่ มันน่าจะพูดนะ อีฟี่ อยากไปว่ะ อยากไปฟาร์มของตัวเองอะง่วงนอนแต่กู ไอ้เหี้ยแล้วก็ดูกูมีอะไร โถ่ไอ้เหี้ย ก็ดูโคตรน้อยทำไมดีอะ แต่มาผลฟีนิกซ์มันก็เก็บยาก ขอบคุณครับพระเจ้า กูพูดปุ๊บกูได้จริง นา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  ก็อ้วนลมดีเพราะกูได้หยุดยาว วัน น่าจะทำคลิปยาวๆเพราะวันจันทร์กูได้หยุด ไปทำฝา กดติดตามคลิปกูก่อนเดี๋ยวกูให้ มันพิมพ์ว่าคยูวากูมึงตาย เป็นพยานให้กูด้วยนะ ถ้ามันพิมพ์คยูวาอะ รอคำนั้นอยู่ พิมพ์มา กูรอคำนั้นอยู่ รอคำนั้นอะ เออ กูรอคำนั้นอยู่ ไม่มีบทพระลงดันใส่คนเดียวไม่ได้เลยว่ะกู จะเอาไงดีอะ กูลงดันไม่ได้ด้วยอะ เออก็แค่นี้ครับขอตัวไปเล่นกับมันก่อน